สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกกลุ่ม Richman Tool ทุกท่านก็กลับมาพบกับแนวทางลาวพัฒนาประจำวันที่ เก้า พฤษภาคมนะครับรอบที่แล้วทำผลงานได้ ดีทีเดียวครับให้เด่นรูดศูนย์ สาม แปด ก็มาทั้งศูนย์และแปดนะครับ เข้าตัวเจาะที่ ให้แปดศูนย์นะครับออกศูนย์ แปด วันนี้เด่นรูดจากสูตรคำนวณผมให้เด่นสองและสี่ สองตัดให้สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง ห้า สอง แปด สี่ สี่ สอง สี่ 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 หก สี่ เก้า ชุดสามตัว สอง สี่ ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด ห้า สี่ ห้า สอง แปดเช่นเคยนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้น แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับท่านใดที่ติดตามผลงานก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าส่วนมากก็จะ เข้านะครับถึงบางครั้งเราจะเจาะให้ไม่เข้าแต่เด่นรูดของเราก็ยังคงเข้าอยู่นะครับวันนี้ก็มาลุ้นผลกันสองทุ่มครึ่งว่า สองกับสี่ตัวใดจะมา ก็ขอให้ทุกท่านที่ติดตามโชคดีนะครับ สวัสดีครับ